ที่มันเหลือน้อยคือมันขายออกช่วงตรุษจีนที่ผ่านมานะครับธรรมดามันก็ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็มันเป็นร้อยเหมือนกันนะครับ
ครับ เป็ดเนื้อเฮาบ่พอเฮาก็เลยได้เอาพ่อแม่พันธุ์ขายไปนำ
แม่น ใช่
เฮาขายจั่งใดครับ ขายกิโลละจักบาท
กิโลละ120 บาทครับ
120แบบชำแหละ
ชำแหละ ค่าครัวจะเป็นลูกค้าจ่ายกิโลละ120เหมือนกันค่าครัวตัวละ60 บาท
ไอ้ค่าครัวนี่คือจ่ายเพิ่มอีก
ใช่ครับ
อ๋อ
ค่าครัวต่างหากนะครับ
ครับ ค่าครัวต่างหาก การตลาด เป็นแนวทางการตลาดเป็นจั่งใดครับ
การตลาด
ณ ปัจจุบันนี้ครับ
ปัจจุบัน แทบจะไม่พอขายครับ ดีครับการตลาด
ก็ถือ
ลูกค้าทั่วไปครับ
ครับ ก็ยังว่าถือไปได้ดีอยู่
กลับไปได้ดีผ่านครับ
อ๋อ สวัสดีครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสิพาพี่พาน้องนะครับ มาเอาแนวทางนะครับ ในการเลี้ยงสัตว์ปีกนะครับ ของเพิ่นเพิ่นสิเลี้ยงเป็นเป็ดนะครับ เป็ดสายพันธุ์บาบารี่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาเอาแนวทางนำเพิ่นนะครับ พิกัดฟาร์มนะครับ อยู่บ้านไฮ่โนนอุดม ตำบลปาโหล อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครนะครับ เป็นไปเป็นมาจังใดสิมาพูดคุยกับเจ้าของเพิ่นนะครับ เอาสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมนายชาญวิทย์ฝ่ายขัน
ครับ เอาเล่าความเป็นไปเป็นมาให้ฟังหน่อยครับ เป็นหยังเฮาคือมาเลือกเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่งวงครับ
ครับ แรกๆเลยนะครับเนาะ มัน ไปเห็นของเขาแล้วดูมันเลี้ยงง่ายนะครับก็เลย
ครับ
มาลองเลี้ยงลองดูก็เลย ก็เข้าท่านะครับโตไว
ครับ
ในการเลี้ยงเป็ด
เฮาเลี้ยงได้จักปีแล้วครับนี่
เลี้ยงตั้งแต่ปี10 ปีแล้วครับ
เฮาเลี้ยงได้10ปีแล้ว
ครับ
ประมาณ10ปี ประสบการณ์ก็บ่ธรรมดา
ครับไม่ใช่ธรรมดาครับ
เกี่ยวกับการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะครับเนาะ
ครับ เรื่องสัตว์ปีกนี่ มั่นใจครับ
ครับผม เป็ดนี่เฮาเลี้ยงจั่งใดแหน่ครับเฮามี
แรกๆ เพาะลูกออกมาก็เข้ากรงอนุบาล
ครับตั้ง
เลี้ยงหัวอาหารก็หัวอาหารโปรตีน21ก่อนครับอันดับแรก
ครับ เฮาสิมีตั้งแต่ลูกเป็ด การเพาะเอง
เพาะเองตอนนี้
ครับ
จากแม่ฟักเองครับ
ครับ คือ ปัจจุบันนี้เฮาก็ยังคลอดแบบธรรมชาติ
ใช่ครับ
ยังบ่ได้ใช้ตู้ฟักเนาะครับเนาะ อันนี้ พ่อแม่พันธุ์ของเฮาอยู่ในคอกนี่ประมาณจักคู่ครับ
ประมาณ พ่อพันธุ์มีอยู่ ตอนนี้ เหลืออยู่ประมาณ ตัวเมียประมาณ20ตัวครับ
ตัวเมีย20
ตัวผู้5
ตัวผู้5
ครับ ตัวที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ
ครับ อันก็คือไอ้หม่องให้เพิ่นฟักไข่เนาะครับเนาะ
แม่น
ก็สิให้เพิ่นฟักอยู่ในตรงนี้
ใช่ครับ
อ๋อ มันไข่ซ้อนหั่งกันอยู่บ่ครับนี่
ไม่ครับ เพราะว่าที่ไม่ซ้อนเพราะว่าเราจะแยกเป็นของใครของมันนะครับ
ครับ
มันเขาจะรู้ของเขาเองนะครับ
ตามสัญชาตญาณของสัตว์ของเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาแล้วอาหารพ่อแม่พันธุ์นี่เฮาให้แบบใดครับ
พ่อแม่พันธุ์ก็ให้ปกติครับ หัวอาหารหนึ่งถ้วยผสมรำ
ครับ หัวอาหารถ้วยหนึ่ง
ตามความเหมาะสมของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ
ครับ อ๋ออันนี้เพิ่นเพิ่งฟักออกมื้อนี้บ่ครับนี่
ใช่ครับวันนี้ครับ แต่ยังไม่ได้ เอาออกใส่กรงอนุบาล เพราะว่ามันยังไม่ออกไม่หมดครับ
เพิ่นยังบ่แข็งแรงเนาะครับเนาะ
ครับใช่
ให้อยู่กับแม่ไปซะก่อน ประมาณ10กว่าตัวอยู่เนาะครับเนาะต่อแม่
นั่นครับ
แต่ละอันออกแต่ละเทื่อนี่ก็ประมาณ10กว่าตัว
ตัวนี้ยังน้อยกว่าหมูอยู่ส่วนอื่นมีแต่20ขึ้นครับ
อ๋อ ส่วนมากมันสิ20หน่วยขึ้น ในคอกของเฮานี่ อันนี้ก็คือยังออกบ่เบิดแม่นบ่ครับนี่
ยังไข่ ยังไม่หมดนะครับ แต่ยังไม่ได้ฟักแม่เลยนะครับ
ครับ ไข่นี่ เฮาได้มีการคัดออกอยู่บ่
ไม่ได้คัดครับ
เอาแบบ เป็นธรรมชาติของเพิ่นเลย
ธรรมชาติของเขาเลยครับ
อ๋อ เพิ่นตีกันบ่ อันนี้สิเป็นเป็ดพ่อแม่พันธุ์นะครับเด้อ
ใช่ครับ
เป็ดพ่อแม่พันธุ์
ที่มันเหลือน้อยคือมันขายออกช่วงตรุษจีนที่ผ่านมานะครับ ธรรมดามันก็ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็มันเป็นร้อยเหมือนกันนะครับ
ครับ เป็ดเนื้อเฮาบ่พอเฮาก็เลยได้เอาพ่อแม่พันธุ์ขายไปนำ
แม่น ใช่
เฮาขายจั่งใดครับขายกิโลละจักบาท
กิโลละ120 บาทครับ
120แบบชำแหละ
ชำแหละ ค่าครัวจะเป็นลูกค้าจ่ายกิโลละ120เหมือนกัน ค่าครัวตัวละ60 บาท
ไอ้ค่าครัวนี่คือจ่ายเพิ่มอีก
ใช่ครับ
อ๋อ
ค่าครัวต่างหากนะครับ
ครับค่าครัวต่างหาก การตลาด เป็นแนวทางการตลาดเป็นจั่งใดครับ
การตลาด
ณ ปัจจุบันนี้ครับ
ปัจจุบัน แทบจะไม่พอขายครับ ดีครับการตลาด
ก็ถือ
ลูกค้าทั่วไปครับ
ครับ ก็ยังว่าถือไปได้ดีอยู่
ครับไปได้ดีผ่านครับ
อ๋อ ตั้งแต่เราเลี้ยงมานี่เราเจอปัญหาจั่งใดแหน่ครับ เกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับอันเพิ่น
ไม่ค่อยมีปัญหาครับเกี่ยวกับโรคภัยเพราะว่าเราจัดการ แม้ตั้งแต่อนุบาลเลยนะครับ
ครับ โรคต่างๆก็บ่ค่อยเจอปานใดเนาะครับเนาะ
ไม่ แทบจะไม่มีครับเพราะว่าเราดูแลจัดการดีตั้งแต่ แรกเกิดเลยครับตั้งแต่ยังเด็ก
ครับ เอาไอ้ ผมย่างเข้ามาในคอกนี่ผมสังเกต คอกเรานี่คือบ่มีกลิ่น เรามีวิธี จั่งใดครับ
สงสัยลองแกบมั้งครับ
เราสิใช้ขี้แกบ
ครับใช่ครับลองคอกที่คอกขุนของเรานะครับ
ครับ อันนี้ก็คือเราสิเอาขี้แกบจากที่เราสีข้าวมานี่
ครับ
เอามาฮองพื้นก่อน
แมนลอง
เราฮองหลายปานใดครับ
แล้วก็ ลองนี่จะเพิ่มเรื่อยๆนะครับในคือสังเกตดูแกบมันเปลี่ยนสีแล้วก็เพิ่มเข้ามาอีกนะครับ
บ่ครับ ก็คือเราสังเกตเห็นแบบแกบเพิ่นอยากออกสีดำ เราก็เอาเข้ามาเพิ่ม
ครับ
อ๋อ
คือเพิ่มเป็นระยะระยะนะครับไม่ใช่ว่าเข้าครั้งเดียวเหมือนไก่เนื้อครับไม่ใช่แบบนั้นครับของเราจะเพิ่มเรื่อยๆสังเกตดูแกบนะครับ
ครับ ครับ ครับผม เอาอาหารมื้อหนึ่งนี่เพิ่นเปลืองอยู่บ่ครับ
ไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเรา ให้อาหาร2 ครั้งเช้ากับเย็นครับ
ให้อาหาร เช้ากับเย็น
ใช่ครับ
ถ้าตีเป็นคุดำหนึ่งนี่สิประมาณจักคุครับสำหรับเป็ดนี่
สำหรับเป็ด ประมาณ2ครับเพราะว่าตอนนี้มันเหลือแค่ ประมาณ70-80ตัวเนาะ
ประมาณ2ถังต่อเป็ด70-80ตัว
ใช่ครับ
ก็ถือว่าบ่เปลือง
ครับ
นะครับเนาะ
มันเนี่ยนะมันก็ยังปกตินะ <laughs> เพราะว่ามัน
ครับ มันก็ยังเหลือ
ใช่ครับเพราะว่า
ตอนนี้ก็คือเวลาบ่าย 2แต่ว่าอาหารเพิ่นก็ยังเหลืออยู่
ใช่ครับ ยังเหลือยังไม่หมด
ครับ
อีกรอบสี่ รอบเย็นอีกรอบหนึ่งครับ
เป็นหยังเราคือให้อาหารแบบเป็นผงเป็นแห้งครับ
แบบ ถ้าให้เปียกมันจะกินไม่หมดนะครับอาหารจะเป็นเชื้อรานะครับ
อ๋อ กินบ่เบิดก็คือเพิ่นสิเสียสิบูด
มันจะเสียครับอันนี้คือแห้งมันจะกินไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
คือนอนตื่นขึ้นมาก็กินน้ำกินอาหารประมาณนี้นะครับ
ครับ ถ้าให้แบบเปียกนี่คันมันกินบ่เบิด
แบบเปียกถ้ากินไม่หมดมันจะขึ้นเชื้อราแล้วคือเป็ด มันจะแพ้เชื้อรานะครับ
ครับ
เชื้อราที่เกิดจากอาหารกินแล้วมันจะระบบ ลำไส้ของเขาจะเสียนะครับ
ครับ ถ้าแบบผงแบบ
มันจะมีการตายนะครับ ถ้ามีเชื้อรา
ครับ แบบผงแบบฝุ่นนี่เพิ่นสิบ่บูดบ่เสีย
ไม่เสียครับ
อ๋อ
นี่แหละครับเหตุผลที่ให้แบบแห้งนะครับ
ครับ
ถ้าให้แบบเปียกก็ได้ แต่เราต้องให้มันหมด
ต้องให้เบิดภายในคาบนั่น
จะ ใช่ครับ ไม่ต้องให้เหลือนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าให้ไม่ได้แบบเปียก
เอาสุดท้ายนะครับ ฝากถึงคนรุ่นใหม่นะครับ ที่อยากจะเฮ็ดเกษตรอยากจะมาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่ครับ
ก็อยากให้ พี่น้องเกษตรกร มาเลี้ยง ด้วยกันครับ เพราะว่า ตลาดดีครับ แล้วก็ มีกำไรครับ
ครับ บ่ขาดทุนแน่นอน
รับประกันครับ
คันเลี้ยงสายพันธุ์นี้
ใช่ครับ อายุสั้น อายุ สั้นคือ การเลี้ยงอายุ ไม่ 4-5 เดือนก็ได้
ถ้าพี่น้องผู้ใดนะครับ สนใจอยากได้ พันธุ์เป็ดพันธุ์ไก่งวงกับเพิ่นไปเลี้ยงนะครับ โทรมาสอบถามนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรกับหน้า Facebook ไว้นะครับ ผู้ใดสนใจก็ลอง ติดต่อสอบถามกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นเบิ่งก่อนก็ได้นะครับ หรือ อยากเข้ามาชมที่ฟาร์มนะครับ ก็เข้ามาชมได้ยินดีให้คำแนะนำนะครับ เอาสุดท้ายฝากพี่ฝากน้องครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสวนหลังบ้านแบบพอเพียงครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ